รู้จักพี่พลได้ยังไง รู้จักจาก YouTube ค่ะ ก็คือตอนนั้นเหมือนแบบ เหมือนเราก็เรียนไปเรื่อย แล้วก็เหมือนหาหาหน้าเทรดไปเรื่อยๆอะเนาะ แล้วก็เหมือนตอนนั้นอะถ้าหนูจำไม่ผิดน่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นเทรดสั้นนะคะ อ่า ซีรีส์ที่เป็นเทรดสั้น สองสาม เทรด แล้วก็เหมือนน่าจะเป็นเซต day trade แล้วก็เลยเหมือนเออรู้สึกแบบพี่คนนี้อธิบายเข้าใจง่ายดี ก็เลยเหมือนเหมือนไล่ดูเรื่อยๆ จนถ้าทิปคลิปไอ้คลิปที่ชอบที่สุดอะเป็นคลิปเรื่อง Market Structure เพราะว่าเหมือนแบบดูมาหลายคลิปแล้วไม่ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ดูซ้ำหลายรอบ แต่ก็ก็เหมือนพยายามหาว่าพี่พลสอนที่ไหนวะ เพราะว่าใน YouTube พี่พลอะที่หนูไล่ดูอะพี่พลไม่พูดถึงเรื่องเรื่องคอร์สเลยอะแต่ว่ามีคลิปที่รีวิวนักเรียนอะหนูก็แบบสอนที่ไหนอะหรือเลิกสอนไปแล้วอะไรอย่างนี้อะก็ไม่รู้ก็เลยเหมือนเหมือน search แหละ search แล้วก็ไปเจอเพจ YouTube เอ้ยไม่ใช่เพจ YouTube เพจ Facebook อ่ะไป search ดูเพจ Facebook แล้วก็ก็ไล่ดูไล่ดูที่โพสต์เฮ้ยก็ยังไม่เจอ ก็ยังไม่เจอขายคอร์สเรียนที่ไหนวะ <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วก็เลยเหมือนแบบไปไล่ดูรีวิว ไปไล่ดูรีวิวนั่งนั่งอ่านไล่ลงไปเรื่อยจนครบ แล้วก็ไปเจอรีวิวของเพื่อนตัวเองคนหนึ่งอ่า แบบไปเขียนรีวิวอะค่ะ ก็เลยเหมือนแบบทักไปถามเพื่อน อ่า ว่าเออเรียนเรียนเพจนี้หรอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือจำได้คือจำ wording เป๊ะๆไม่ได้ แต่เพื่อนตอบมาว่า ดีที่สุดเท่าที่เคยเรียนมา หนูก็แบบหรอวะ <laughs> คือเหมือนแบบ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ อ่ะก็ก็คุยกับเพื่อนแล้วเหมือนแบบ คือก็ถามตามสไตล์คนที่หาคอร์สเรียนนะคะ ว่าอันนู้นอันนี้เป็นยังไง แล้วเพื่อนก็แบบรีวิว คือรีวิวเพจอื่นด้วยรีวิวเพจที่ดังๆในไทยอ่ะเทียบเทียบหมดเลยโหประสบการณ์เพื่อนคือเรียนมาโชกโชนกว่าเราอ่ะถามเพื่อนมึงเรียนหมดไปกี่ล้านอะไรเงี้ยเออคือ คือเพื่อนรีวิวให้หมด อันเนี้ยเพื่อนก็บอกไม่ต้องไปเรียนแพงเสียเงินเปล่าไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นอ่าแต่เพื่อนก็บอกว่าพี่พลถ้าให้แนะนำแบบคอร์สเดียวอ่ะอ่าพี่เพื่อนอ่ะแนะนำพี่พลอะไรอย่างงี้โอเคอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม แต่ก็ยังแต่ก็ยังไม่ลงนะ <laughs> ผ่านน่าจะเป็นปีแล้วอ่ะที่ตั้งแต่วันที่ไปถามเพื่อนอ่ะเป็นปีกว่าแล้วเออก็ก็ยังไม่ได้ลง อืมค่ะ ประมาณนี้ ตามมาดูเพจ แล้วก็รู้รู้ว่าพี่พลเทรด อี เอ็ม เอ สิบสี่หกสิบ พี่พลก็บอกในหลายๆคลิปเนาะก็รู้ก็ก็แกะค่ะ บางจุดอ่ะถ้าตอนที่ยังไม่เริ่มเรียนนะ บางจุดอะหนูก็ก็เข้าได้จุดเดียวกับพี่พลแล้วนะ เกือบๆแล้ว แต่บางจุดอะมันจะมีบางอันที่หนูแบบเข้าได้ยังไงวะตรงเนี้ยทำไมเข้าอะเข้าเพราะอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบนึกนึกไม่ออกคือพยายามแกะแล้วแหละ แล้วก็เหมือน แล้วก็อีกอันนึงที่สงสัยก็คือทำไมที่นักเรียนที่มาคอมเมนต์อะเข้าได้แบบจุดเดียวกัน แล้วเข้าแล้วพุ่ง เหมือนแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ <laughs> มันคาใจที่ยังไม่รู้ อ่า เหมือนแบบเข้าแล้วพุ่งมีจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยเก็บความสงสัยความคาใจไว้ ก็ยังไม่ได้เรียน แล้วก็เฮ้ย win rate แต่ละคนที่พี่พลโพสอะที่เอาการบ้านมาโพสอะแปดสิบเก้าสิบมันทำได้จริงทุกคนเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็คาใจอยู่ค่ะ อืม ประมาณนี้ จริงๆอะถามว่าแบบณ วันที่ตัดสินใจมาเรียนอะมั่นใจไหม ก็ก็ก็ไม่นะคะมันก็เหมือนคนที่แบบลงคอร์สเรียนคอร์สอื่นๆแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเออมันมันคาใจแล้วหนูรู้สึกว่าหนูต้องรู้ให้ได้สิ <chuckles> อะไรอย่างงี้ เออแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเนี่ยที่เห็นคนอื่นเขาไปเรียนอะแบบที่เขา win rate แปดสิบเก้าสิบอะเขาทำได้จริงเหรอแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเรียนอะเราแบบ เราจะทำได้เหมือนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยและอีความลับพี่พลที่หนูแกะหน้าเทรดแล้วหนูแบบเข้าไปได้ยังไงวะจุดเนี้ย <chuckles> หนูต้องรู้ให้ได้อะไรอย่างงี้หนูก็เลยอ่ะตัดสินใจมาเรียนอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืมเทรดเป็นยังไงหรอ ถ้า ถ้าณตอนนั้นน่ะหนูรู้สึกว่าเหมือนเทรดตาม sense น่ะแต่ถ้าภาษาพี่พลพี่พลจะบอกว่าเทรดมโน <laughs> ถ้าพี่พลด่าพี่พลจะบอกว่าเทรดมโนอ่ะแต่หนูเหมือนเข้าแบบ เหมือนเราก็เอาหลายๆความรู้มาที่ที่เราไปเรียนมาความรู้ทั่วไปที่มีใน YouTube อะเนาะพี่พล ทั้งอะ Demand Supply Order Block Price Action อาร์ เอส ไอ นู่นนี่นั่นมาประกอบประกอบกันแล้วอ่ะเราก็เหมือน จินตนาการอะ <chuckles> ของเราว่าตรงเนี้ยแหละมันมันน่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบ ที่ถ้าเคยเรียนมาน่ะ จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเลยที่หนูเรียนอะแบบมือใหม่ที่หนูหนูยังไม่รู้จักดาวไม่รู้จักอะไรเลยอะแล้วหนูดันไปเรียน เอส เอ็ม ซี หนูช็อกอะหนูแบบเชื่อเลยว่า compression คือคือมันทำให้หนูแบบเหมือนพอเรียนเสร็จอะหนูแบบ stun ไปเลยแล้วหนูก็แบบไม่เทรดไปแบบหลายเดือนมากเออคือหนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน ยากจังอะไรเงี้ยแล้วก็ มีไปตามซิกก็แหก copy trade ก็แหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะพอตั้งสติกลับมาเรียนใหม่ไปเรียนแบบที่มันพื้นๆแต่มันก็จะส่วนใหญ่มันจะไปเจอพวกที่เขาแบบเทรด time frame ใหญ่ๆอ่ะ เอช สี่ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่า มัน คือหนูตั้งใจจะไปสอบกองทุนเนาะคือก็หาอ่านมาแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมาะเพราะว่าเรื่องคิดแบบพวกดอดาวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย time frame ใหญ่แล้วมันถือข้ามวันอะข้ามคืนอะการคิดดอดาวมันก็จะเหมือนแบบเออหนูรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์แล้วอืมถ้าถ้าที่เคยเรียนมาก็จะประมาณนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าหนูก็เลยลองไปหาแบบพวกสไตล์เทรดสั้นอ่าจนมาเจอ YouTube พี่พลค่ะ อืม หลังจากเข้าคลาสดีขึ้นไหมผลการเทรดเป็นยังไง งงดีจนงง <laughs> เอาจริงๆดีจนงงเหมือนที่หนูบอกพี่พลไปอ่ะคืออย่างช่วงแรกๆที่เหมือนส่งการบ้านไปแล้วแบบ เหมือน win rate มันสูงอ่ะก็ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคือเหมือนก็แค่เทรดตามตามที่พี่พลสอนเนาะเออแต่ก็ยังไม่แบบเอ๊ะฟลุกหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยอ่าจนจนมาถึง forward test ประมาณ week ที่สาม เนี่ยแหละ เออก็เลยอ๋อเออเออเริ่มเข้าใจแล้วมันคงได้จริงๆแหละมันคงไม่ได้ฟลุกหรอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือมันเหมือนกับถามว่า ถามว่าเก่งไหมถ้าถ้าหนูเทียบกับตัวหนูเองในก่อนหน้าที่มาเรียนน่ะเอ้ยหนูว่าหนูเก่งเก่งขึ้นเยอะนะ อาจจะยังไม่ได้เก่งเท่าพวกแบบพี่ๆรุ่นพี่ที่เขาถอนกันแบบหลายสิบล้านเนาะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวหนูเองอะเหมือนกับ จากอนุบาลน่ะ หนูว่าหนูน่าจะมัธยมแล้ว <chuckles> เดี๋ยวหนูจะพยายามเอาใบปริญญามาให้ได้ <chuckles> คงต้องฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะ ประมาณนี้ อืม ระบบ coaching ของพี่พลที่ต่างจากที่อื่น ก็คือ ต่างก็คืออย่างแบบทุกคอร์สที่หนูเรียนมาส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอเนาะ แล้วอ่าถ้าหลังจากนั้นเขาก็อาจจะมีนัด meeting recap ให้มี Zoom หรือว่าถ้าใครแบบ ไม่เข้าใจอะไรก็ถาม อะไรอย่างเงี้ย คือคือมีค่ะ แต่ว่า หนูเป็นคนขี้เกียจด้วยมั้ง มันก็เลยไม่ได้กระตุ้นให้เรา เอ่อ ที่จะตั้งใจเรียนหรือว่ามีคำถามไปถามอะ สมมุติแบบเขามีนัด meeting Zoom อะก็เข้าไปฟัง แต่ว่าพอคนอื่นถามอะ เออ มัน มันก็เหมือนฟังๆไป แต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด คือ เราไม่รู้ว่าเรา ไม่เข้าใจอะไร หรือเราไม่รู้ว่าไม่เข้าใจตรงไหน เพราะว่าการเรียนทฤษฎีอะ เออ หนู หนูว่ามันก็เหมือนๆกัน เราก็รู้อะว่าอันนี้เป็นยังไง อันนี้คืออะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่เรา ไม่เคยรู้ว่าเราเอาไป apply แล้วมันพลาดตรงไหน หรือมันมีอะไรที่เรายังมองไม่ครบ คราวนี้เรียนกับพี่พลก็คือเหมือนแบบ มีโทรมาตามการบ้านด้วย เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ต้องทำละ อะไรอย่างงี้ อ่ะ พอทำการบ้านส่ง มัน มันก็เหมือนโดน โดนครูบังคับอะ เออ แต่ถามว่าแบบ บังคับได้ไหม ถ้าอย่างคนที่เหมือน เหมือนไม่ทำก็ไม่ทำ อ่ะ แต่ แต่หนูก็ อ่ะ ยังไม่ได้ดื้อขนาดนั้น แอบเป็นเด็กดีอยู่นิดนึง ก็เสียตังค์มาเรียนละ ก็เลย อ่ะ ทำ ทำ แล้วก็เหมือนกับ มันทำให้เรารู้ว่า เออ ไอ้ ไอ้จุดที่เราเคย เมื่อก่อนแบบเคยโดน stop loss แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมโดนวะ พลาดตรงไหนอะ ก็เข้าตามทฤษฎีทุกอย่างเป๊ะเลย แต่เหมือนแบบมันไม่มีคนคอยบอกว่า เออ อันเนี้ยเรามองไม่ครบเรื่องนี้ อันนี้เราขาดเรื่องนี้ อันนี้เข้าไปได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย อ่า มัน มันไม่มีคนคอยแก้ปัญหาเฉพาะจุด ซึ่ง ปัญหาของแต่ละคนอ่ะ มัน มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เท่าที่หนูดูแบบ แบบความพลาดของหนูหรือความพลาดของคนอื่นๆในคลาสอะ มัน มันคนละจุด มันก็เหมือนมีคนช่วย ช่วยขยี้อะค่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ อืม มีสองเรื่องละกันที่ ที่สำหรับหนูที่รู้สึกว่าเห็นชัดๆ อ่า ปัญ- ปัญหาที่เคยติดขัดมาแล้วก็เหมือนแบบมาแก้ได้เนาะ ก็คือเรื่องแรกอะที่เมื่อก่อนคือเคยบอกว่าเฮ้ยมอง market structure ไม่ออก คือเข้าใจแหละว่าไปเรียนทฤษฎี อันนี้ higher high higher low lower high lower ที่ไหนก็มีสอนเนาะ แต่พอมาเป็นกราฟจริงๆอะ เฮ้ย อันนี้มันแบบ มันใช่เปล่าวะ เออ หรือแบบ แบบไหนที่เรียกว่า sideway หรืออะไรอย่างเงี้ย คือ คือเหมือนกับ ไม่ค่อยมีจินตนาการอะ เอาจริงๆมองภาพไม่ออก อ่ะ อัน อันเนี้ยคือพี่ พอพี่พลสอนแล้ว จริงๆเข้าใจตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่ดูคลิป เลยอะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้มาเข้าคลาส coaching ก็คือเข้า เข้าใจเรื่อง market structure เลย กับอีกปัญหานึง เรื่องของ การ FOMO อ่ะพี่พลหนูคิดว่าแบบเมื่อก่อนตอนที่หนูเข้าแล้วแบบ ที่เขามันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตๆกันไอ้เรื่อง mindset พังอะว่าแบบเทรดไม่ได้เทรดแล้วแพ้แก้ที่ mindset หนูก็แบบแล้วถ้าเกิดกูยังไม่รู้เลยว่าเข้าตรงไหนแล้วมันจะชนะแล้วยังไงอะไปนั่งสมาธิแล้วมันจะช่วยให้กูชนะปะวะอะไรอย่างนี้มันมันก็ไม่ใช่ปะเออมันก็เลยเหมือนกับแค่รู้สึกว่าเออเมื่อก่อนอะที่ FOMO แล้วเข้าแบบเข้ามั่วสเปซสปะเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้หรือว่าหน้าเทรดที่ถูกต้องไงแต่ถ้าเกิดว่าพอเราเหมือนแบบเทรดแล้วเรารู้ว่าเออมันต้องอย่างนี้มันต้องหน้าตาอย่างนี้ <laughs> มันต้องแบบองค์ประกอบอย่างนี้ถึงเข้าแล้วมันเหมือนกับรู้ว่าถ้ารอเข้าในจุดที่ใช่แล้วมันจะชนะอะแล้วมันจะ FOMO ไปทำไมวะเออแล้วพอรอแล้วชนะมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเหมือนสติเหมือนไม่สติแตกอะเออไม่ก็รู้ว่ารอแล้วได้แล้วจะไปเข้าให้มันแหกทำไมมันก็ mindset ดีเองอะเหมือนกับไม่ได้เอา mindset มานำว่าเออถ้าคุณมีจิตใจที่สงบแล้วจะเทรดชนะอะแต่เออเหมือนเอาความรู้ที่ถูกต้องมานำแล้วมันก็จะไม่ไม่สติแตกไม่หัวเสียเองประมาณเนี้ยพี่พลค่ะเนื้อหาแล้วก็วิธีการสอนในคอร์สที่พี่พลเรียบเรียงมาต้องบอกว่าเนื้อหาเยอะมากเห็นคลิปแล้วตกใจดูยังไงให้หมดวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าพอพอเรียนไปแล้วอะเหมือนหนูว่าถ้าเรียนจบจบวิดีโอทั้งหมดอะได้สัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะสำหรับหนูนะเออเราก็รู้สึกว่ามีการเรียงลำดับที่เรียงมาดีไปจนถึงการแบบบังคับให้ทำการบ้านโดยที่ทำการบ้านเนี่ยก็มี step ด้วยนะว่าจะต้องทำอันนี้ก่อนแล้วถึงจะไปทำอันนั้นได้ตอนแรกก็แบบก็ก็เหมือนทำไปงงๆไปเออแต่พอเหมือนทำไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเหมือนเหมือนมันก็ได้คำตอบเองจากการที่ทำเป็น step ตามที่พี่พลบอกอะค่ะก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรจากที่ไม่ไม่ไม่เข้าใจอะไรเลยเนาะก็เหมือนค่อยๆเข้าใจไปทีละขั้นจนจนถึงกระจ่างแจ้ง เมื่อเมื่อถึงคลาส coaching อะไรประมาณนี้อืมค่ะความรู้ทั้งหมดที่เรียนกับพี่พลไปเพียงพอไหมพอนะหนูว่าเกินพอเกินพอแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะคือรู้แหละว่ายังต้องฝึกอีกเยอะคือเหมือนเข้าเข้าใจเลยว่าความรู้อย่างเดียวจริงๆอ่ะมันมันยังไม่ได้มันยังไม่มันยังไม่เชี่ยวชาญอะมันยังไม่เหมือนแบบเหมือนเหมือนแปรงฟันนะเหมือนเรารู้ <laughs> หลับตาแปรงก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าแค่แค่เนื้อหาความรู้จริงๆอ่ะพอไม่ต้องไปเรียนที่อื่นแล้วอืมค่ะเรียนวิดีโออย่างเดียวสามารถทำได้ไหมทำได้หนูหนูก็เคยลอง <laughs> คือเหมือนพอเรียนวิดีโอเสร็จลองไปคือไปแอบเทรดจริงเลยก็ก็มีหนูว่า win rate แบบเกินเกิน เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วอะแล้วยิ่งแบบถ้ามาทำการบ้านตาม step พี่พลด้วยอะตอนนั้นก็ก่อนเข้าคลาส coaching อะค่ะมันก็ประมาณแบบ แปดสิบ แปดสิบห้าแล้วอะเออคือคือถามว่าคอร์สวิดีโออย่างเดียวพอไหมหนูว่าพอนะมันก็มี พอร์ต fund ที่ ผ่านเฟสหนึ่งไป ตอนนั้นที่ดูวิดีโออย่างเดียว ก็มีสารภาพตรงนี้เลย ค่ะ <chuckles> แต่ว่ายัง ยังไม่ได้เทรดต่อเหมือนแบบ เหมือน เหมือนพอเราหยุดแล้วเรา คือจริงๆอ่ะมันผ่านได้ มันชนะได้ แต่หนูก็ยังรู้สึกว่าเออ มัน มันยังไม่ค่อยเสถียรนะ ยังไม่ค่อยนิ่งเนาะ เพราะว่าเหมือนแบบมันจะต้องมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง ก็อ่ะทำการบ้านเยอะๆ ช่วยได้ค่ะ อ๋อ บรรยากาศการเรียนการสอนใช่ไหมคะ ตื่นเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาก มันมีวีคที่หนูแบบเหมือนสะดุ้งตื่นมากลางดึก ยัง ยังตีสองยังไม่ถึงเวลาเรียนนอนต่อ แล้วก็มีแบบคลาสของที่แบบพอมาเจอพี่พลแล้วอ่ะ หนูฝันว่าหนูตื่นมาเรียนไม่ทันแล้วพี่พลก็ตรวจการบ้านเสร็จหมดแล้ว หนูตื่นมาเรียนที่ไม่ทันทำไงดี <chuckles> มี มีอย่างนี้ด้วยจริงๆ แต่ว่าถามว่าบรรยากาศในการเรียนดีไหม ก็ ก็ดีนะคะ คือพอเหมือนแบบมันเห็นการบ้านเพื่อน เพื่อนเยอะอะ เห็นการ เอ่อ เราก็รู้ด้วยว่า เออ จุดเนี้ย มันเพื่อนพลาดเพราะอะไร พูดแล้วจะหาว่าเมาส์มันจะมีบางคนที่หนูแบบรู้สึกว่า หนูรู้ว่าพี่พลจะพูดอะไร <chuckles> แบบพอเปิดขึ้นมา โห เข้า เข้าท่าเนี้ย หนูรู้แล้วว่าจะโดนอะไร <chuckles> อะไรอย่างงี้ แล้วก็คือ คือจริงๆอ่ะ มีการบ้านของตัวเองอ่ะ คือหนูรู้สึกว่า พูดแล้วเหมือนโมเนาะ แต่ว่ามันยังไม่โดน เอส แอล อ่ะ หนูก็เลยไม่ ไม่ได้โดนพี่พลคอมเมนต์ว่าทำไมหน้านี้หนูถึงโดนอะไรอย่างเงี้ย คือบังเอิญละกันค่ะ บังเอิญว่าการบ้านหนูตอนที่เจอพี่พลอ่ะ มัน win rate ร้อยอ่ะพี่พล หนูก็เลยแบบยังไม่เจอไม้ที่หนูขาดทุนแล้วแบบพี่พลมาบอกว่าเพราะอะไร แต่ว่ามัน มันก็มีบางจุดที่เหมือนพี่พลก็ช่วยคอมเมนต์ว่าถ้าเข้าตรงเนี้ยจะดีกว่า หรือเป็น option ให้ว่าเข้าตรงนี้จะดีกว่าแบบนี้ ถ้าเข้าตรงนี้จะดีกว่าแบบนี้ ถ้าเป็นพี่พี่จะรอท่านี้ เออ มัน มันก็ทำให้หนูได้เห็นมุมมองว่า เออ แบบมี มี มีตัวเลือกการตัดสินใจอื่นที่มันก็ได้เหมือนกันละกันค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ ก็น่ารักอ่ะ เหมือนแบบช่วยเข็นกันไป คือ คือพอเรามีหน้าเทรดเดียวกัน แล้วเรา เราฝึกด้วยกัน ต้องส่งการบ้านเหมือนกันน่ะ มัน มันก็เลยเหมือนคุยกันรู้เรื่องเนาะ แต่ว่าเหมือนเคยแบบไป ไปอยู่ในกลุ่มอื่นน่ะ เออ แล้วเหมือนก็ส่งมา แล้วก็เข้าเพราะอะไรวะ ไม่บอก แล้ว แล้วก็แหกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มัน มัน มันก็เป็นความต่างในการที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มี มีเพื่อนที่เทรดเหมือนเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจกัน หรือแม้กระทั่งบางทีหนูแบบเห็นเพื่อนบางคนที่เหมือนเขาส่งเข้าไปแล้วเขาเออโดนอย่างเงี้ย มันก็มีเพื่อนช่วยคอมเมนต์ว่าอันนี้โดนเพราะอะไรต้องรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ดีค่ะ เข้าแล้วพุ่ง stop สั้นมีจริงไหม มีจริงค่ะ มีจริง confirm แล้วก็ทำได้ จริงๆตอนแรกหนูก็เคยสงสัยเหมือนกันนะว่าแบบพี่พลแม่งปล่อย ปล่อยห้องซิกเปล่าวะ แต่ว่าจริงๆอ่ะหนูหนูรู้เพราะว่าเหมือนเออเคยเคยไปอยู่ในห้อง sig มาแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันถ้ามันเป็นหน้าเทรดที่มันจะเร็วขนาดนั้นอ่ะมันไม่ทันหรอกคือแค่เทรดของตัวเองก็ไม่ทันแล้วส่วนส่วนใหญ่ถ้าเข้าห้อง sig อ่ะคือเขาก็จะ cap ที่เขาแบบเข้าไปแล้วแล้วมาปล่อยอะไรเงี้ยเราไปตามทีหลังมันมันก็ไม่ทันแล้วแต่ถามว่าพอเรียนเสร็จเออมันก็ได้จุดเดียวกับพี่พลนี่คือหลายๆครั้งช่วงที่หนูทำการบ้านอยู่อ่ะพอหนูเทรดเสร็จหนูไปดูและหน้าหน้าเพจพี่พลเฮ้ยจุดเดียวกับกูเลยเออพี่พลอะไรอย่างงี้ก็ก็เหมือน confirm ค่ะเข้าแล้วสั้นเอ้ยเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นมีอยู่จริงไม่มีห้อง sig เข้าได้เหมือนกันเพื่อนที่เรียนในห้องในห้องรุ่นเดียวกันก็ก็เข้าได้เหมือนกันค่ะจังหวะการเข้าเทรดมีพัฒนาการขึ้นไหมมีค่ะมีมีเยอะเลยก็คือเหมือนอย่างที่บอกเมื่อก่อนแบบเข้าอะไรก็ไม่รู้เนาะไม่เคยรู้ win rate ตัวเองด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยก็ไม่ไม่ได้เข้าแบบใช้ sense แล้วอะ <laughs> ไม่ได้เข้าแบบเทรดมโนแล้วอะก็คือเข้าแล้วมีเหตุผลรองรับเออมันไม่ได้เป็นการคิดว่าเข้าตรงเนี้ยแหละน่าจะไปแต่คือเหมือนกับเรารู้ว่าเออมันจะไปเพราะอะไรแต่ถ้าโดนก็ก็ไม่งงก็เข้าใจว่าเออเพราะอะไรถึงโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็คิดว่าคิดว่าน่าจะผ่านพอร์ต fund ได้ด้วยตัวเองแบบแบบไม่พึ่งไม่พึ่งห้อง sig หรือว่าไม่ไม่ได้พึ่งความคิดเห็นของคนอื่นอะที่แบบว่าวางแผนว่าเดี๋ยวมันมาจุดนี้แล้วมันจะไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยเออเลิกเลิกเลิกอ่านคิดเองได้ประมาณนี้ค่ะพี่พลดูเหมือนดุนะแล้วเขาก็ล่ำลือกันว่าดุก็ดุ <laughs> ก็ดุก็ดุก็ดุเวลาตรวจการบ้านแต่ว่าเวลาแบบอธิบายก็ใจดีอืมประมาณนี้หนูหนูว่าคือคือเหมือนถ้าเทียบอะเหมือนแบบเวลาพี่พลคอมเมนต์อะหนูว่ามันตรงคมชัดยิ่งกว่า โฟร์ เค <laughs> คือเหมือนแบบเออดูแบบไม่วันเวอร์ดีอะเออเพราะเพราะอะไรก็บอกตรงๆแล้วก็เหมือนแบบไม่ไม่ได้กักความรู้อะเหมือนเราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรอีกอย่างนึงที่ซ่อนอยู่แล้วแกไม่บอกแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีค่ะแล้วก็คือถ้าอยากได้อะไรแบบสั้นๆตรงๆเข้าใจง่ายก็ก็คือพี่พลอืมถ้าคนที่ลังเลอยู่อะหนูว่าเรียนเถอะค่ะจริงๆเรียนเราจะไม่เสียดายเพราะว่าหนูเคยลังเลมาปีหนึ่งจากจุดที่เหมือนแบบเราเคยไปถามเพื่อนแล้วก็เหมือนเฝ้าติดตามแล้วก็แบบอ่ะไม่ได้ละสุดท้ายก็จะได้หายคาใจสักทีมันมันดีกว่าจริงๆคือถามว่าแบบประสบการณ์ที่ไม่ดีจากที่อื่นก็ก็เคยเจอมานะบางทีแบบจ่ายตังเข้าไปแล้วแบบโหเอาอะไรมาสอนวะเนี่ยก็ก็มีอ่ะก็ก็คือมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเหมือนจะต้องเลือกเยอะขึ้นนิดนึงก็ก็เลือกเยอะจนกระทั่งแบบปีนึงอ่ะถึงจะมาเรียนพี่พลแต่ว่าถ้าใครที่ฟังอยู่ก็เออก็มาเรียนเถอะไม่เสียดายหรอกจริงๆจากคนที่ผ่านประสบการณ์มาหลายคอร์สเหมือนกันแล้วก็เพื่อนที่หนูไปถามมาก็ผ่านมาหลายคอร์สแล้วก็คอร์สที่แพงกว่าหนูด้วยหนูผ่านมาหลายคอร์สยังคอร์สถูกๆเออแต่เพื่อนผ่านคอร์สแพงมาเยอะแล้วก็ก็เชื่อเชื่อหนูและเชื่อเพื่อนหนูค่ะเรียนเถอะ ถ้าคอร์สที่ก๊อปไปเหรอ หนูว่า คอร์สที่ก๊อปไปอะ เท่าที่ดูอะ หนูก็เคยเห็นเหมือนกัน ก็ไม่ได้ถูกนะ เออ ก็ถ้าจะเสียเงินเรียนทั้งทีอะ ก็มาเรียนของจริงเหอะ หนูว่าน่าจะคอมเมนต์ได้ตรงจุดกว่า บางทีการที่เขาก๊อปไปอะค่ะ มันอาจจะเป็นแค่ part หนึ่งหรือส่วนหนึ่งหรือสักเนื้อหาหนึ่ง หนูหนูไม่รู้นะว่ามีคนก๊อปไปแบบตรงๆทุกอย่างไหม หรือว่าก๊อปไปดัดแปลง อ่า ถ้าถ้าก๊อปไปดัดแปลงมันก็อาจจะแบบเพื่อไม่ให้น่าเกลียดจนเกินไปอะเนาะ อ่า แต่มันก็ไม่ยังไม่ใช่ จะยังไม่ใช่เจ้าของวิชาที่แท้จริงอะ เออ หนูว่าถ้าเรามารู้เจ้าของวิชาที่แท้จริงแล้วเขาคอมเมนต์ได้ตรงจุดอะ ต่อไปอะ เราอยากจะประยุกต์ในแนวไหนเราก็ไปได้อะค่ะ อืม จะเสียเงินเรียนทั้งทีแล้วอะของก๊อปก็ก็ไม่ได้ถูกเลย เออ ก็แพงเหมือนกัน ก็มาเรียนเถอะของจริงค่ะ ฝากคำพูดถึงรุ่นน้องที่ได้วิดีโอไปแล้ว แล้วรอเข้าคลาสอยู่ใช่ไหมคะ ก็ฝึกเยอะๆ ทำการบ้านเยอะๆ จริงๆ มันก่อนเข้าคลาสอะ มันจะทำให้แบบมีประโยชน์เยอะมากๆ อย่าอย่าซ้ำรอยหนู หนูว่าฝึกไม่เยอะ หนูทำการบ้านน้อย อ่ะ แล้วเหมือนแบบก็ก็แอบเสียดาย อ่า แต่ว่าเหมือนตอนนั้นคือเข้าใจแหละว่าแต่ละคนเหมือนภารกิจหรือ condition ในชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ ก็ก็พยายามเยอะๆ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกมาก่อนเยอะๆอะค่ะ เวลามาเข้าคลาส coaching กับทางโค้ชบอมแล้วก็กับพี่พลอะ มันจะช่วยให้เราเหมือนแบบ เหมือนเหลือจุดที่แก้ไขที่น้อยที่สุดอะ แล้วมันจะไปได้เร็วมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังแบบไม่ได้ติดอะไรภารกิจในชีวิตขนาดนั้น แล้วก็เหมือนนอนกอดวิดีโออยู่ก็รีบดูวิดีโอให้จบแล้วก็รีบไปทำการบ้านก่อนเข้าคลาสค่ะ